สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ BBLAM Brief กับผมตนุขันทองครับ ทาง บี เอ็น พี Paribas China นะครับออกมาให้ความเห็นว่าเงินหยวนถึงแม้ว่ายังไม่สามารถเทียบชั้นกับค่าเงินดอลลาร์ในการเป็นเงินสกุลหลักของโลกได้นะครับ แต่เงินหยวนนะครับต้องฟันฝ่าอุปสรรคสองอย่าง เพื่อที่จะเป็นเงินสกุลหลักของโลกที่คนทั่วไปนะครับยอมรับนะครับ ประการแรกนะครับก็คือทางการจีนต้องปล่อยให้เงินทุนข้างนอกนะครับไหลเข้าไปในจีนอย่างค่อนข้างที่จะอิสระ ในขณะเดียวกันนะครับทางการจีนต้องนะครับเปิดเสรีหรือว่าลดกฎระเบียบกฎเกณฑ์นะครับให้เงินหยวนสามารถที่จะไหลออกนอกประเทศได้อย่างสะดวกนะครับนี่คือเงื่อนไขสองข้อที่สำคัญนะครับทางการจีนเองยังคงควบคุมเงินหยวนอย่างใกล้ชิดนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของอัตราแลกเปลี่ยนนะครับเงินหยวน onshore นะครับยังคงเคลื่อนไหวอยู่ในช่วงแคบๆอยู่นะครับส่วนเงินหยวนที่เทรด offshore นะครับหลักๆก็อยู่ในตลาดฮ่องกงหรือว่าตลาดสิงคโปร์นะครับยังคงมีปริมาณน้อยอยู่นะครับยังไม่ได้มีความสัมพันธ์กันมากนะครับเงินหยวนตอนนี้นะครับเป็นเงินหยวนที่เป็นเงินสกุลที่มีความนิยมประมาณอันดับหกของโลกณเวลานี้นะครับและมีการใช้เงินหยวนเพื่อที่จะ settle นะครับธุรกรรมต่างๆทั้งหลาย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของการค้าทั้งหมดของจีน ติดตามรายละเอียดได้จากทางเว็บไซต์ของทุนบัวหลวงและโปรดติดตามโซเชียลมีเดียทางบัวหลวงฟาร์มไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram รวมทั้ง บี เอฟ Mobile Application และอย่าลืมกด subscribe ที่ YouTube เพื่อรับข้อมูลอัปเดตข่าวสารล่าสุดครับ